สวัสดีค่ะ อุ๊ยวันนี้มาดึก เอาตรงนะตั้งใจจะมาดึกเพราะว่าแบบ อยากดูสิว่าเอ้ยเราไลฟ์ตอนกลางคืนเนี่ย จะมีใครดูไหมปกติเลขความฝันเจนุกเนี่ยจะปล่อยประมาณ บ่ายสามอะไรอย่างงี้ใช่ปะ <coughs> ใช่ไหม แต่กินน้ำแต่ก็ไม่กล้า น้ำมันนาน
กินแต่น้ำน้ำหลานไม่ไปแล้ว
กินน้ำหลังอ่ะ สวัสดีค่ะมา คือเจนุกว่าอยากลองดูเอ้ย ไลฟ์แบบอ่ะใครนอนก็คือนอน ใครยังไม่นอนก็ แสดงว่าคนที่ยังไม่นอนคือคนที่ กำลังแบบ เกรง เลขเกรงหวยกันอยู่เออนะคะเดี๋ยววันนี้เจนุกจะปล่อยเลขความฝันแล้วก็ ใบแนวทางรัฐบาลไทยของเจนะคะ <coughs> ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอสองแชร์และพิมพ์ว่าพรุ่งนี้รวย สองแชร์และพิมพ์คำว่าพรุ่งนี้รวยค่ะ มาดึกเกินไปอ่ะเอาจริงๆยอมรับ สี่ทุ่มไม่เคยมานั่งไลฟ์สดตอนสี่ทุ่ม <coughs> ขอคนละสองแชร์และพิมพ์ว่าพรุ่งนี้รวย ขอคนละสองแชร์และพิมพ์ว่าพรุ่งนี้รวย ทุกคนขา ขอสองแชร์และพิมพ์ว่าพรุ่งนี้รวยเจนุกหุ่นเชื่อไหมน้ำหนักขึ้นสามโล ผอมเกิน ผอมเกินไปไหมแม่ อืม อ้วนไปก็ ว่าผอมไปก็ มาสวัสดีค่ะขอคนละสองแชร์สองแชร์และพิมพ์คำว่าพรุ่งนี้รวยค่ะ พรุ่งนี้รวย
อืม หนูก็ หนูอยู่หนูอยู่
สวัสดีค่ะ อุ๊ยทำไมคนดูน้อยจังเลยอ่ะ เฮ้ยเพจปิดกั้นหนักมาก ทุกคนขออภัยลาวด้วยนะ เจ๊ให้หนึ่งสี่ ออกสี่สอง ออกหนึ่ง เออ มันก็แบบเนาะ เจ๊ให้รูดหนึ่ง หนึ่งสี่ มาสี่สอง นอกปะ ขอสองแชร์และพิมพ์ว่าพรุ่งนี้รวยค่ะอาม่า เดี๋ยวเจนุกจะให้แคปนะคะวิทำไมคนดูน้อย เพจปิดกั้นหนักมากขนาดนี้เลยหรอ <coughs> เฮ้ยฉันมึงรู้อ๋อหรือว่า กูไลฟ์ดึกเกินไปวะ สี่ทุ่มเออก็คนน่าจะนอนกันหมดแล้วเนาะ อ่ะไม่เป็นไรช่างเดี๋ยวให้ทุกคนมาย้อนดูไลฟ์สดเจนุกใหม่ก็ได้นะคะ อ่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ทุกคนขอสองแชร์และพิมพ์ว่าพรุ่งนี้รวยใครกดแชร์แล้วเดี๋ยวขอเช็คแชร์ก่อน อ่ะรีบแชร์เลยเดี๋ยวเจนุกจะรีบให้แคปเลย ขออภัยลาวพัฒนาด้วยนะจ๊ะ อุ้ยแชร์น้อยมากเพจปิดกั้นหนอเพจเป็นอะไรอ่ะ คืออะไรหรอทำไมเพจแบบ คนดูน้อยหรือว่ายังไงอ่ะมันปิดปกติอ่ะ หรือว่าเจนุกมาไลฟ์สดแบบดึกเกิน อ่ะไม่เป็นไรช่างมันอ่ะ คนดูเท่าไหร่เท่ากันไม่ซีเรียสขอคนละสองแชร์ค่ะสองแชร์และพิมพ์คำว่าพรุ่งนี้รวย เออเจมาดึก <laughs> เอออันนี้จะยอมรับนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้แคปทีเดียวเลย นะคะชอบตามไม่ชอบผ่าน <coughs> งวดนี้เจนุกชอบนะชอบศูนย์ รัฐบาลไทยเจนุก ชอบศูนย์ กับหก นอกปะ ตัวเด่นน่ะศูนย์กับหก ศูนย์กับหก แต่เจ๊ฟันศูนย์แต่ว่า ไม่รู้ว่าอะไรยังไง มาไม่มาหรืออะไรยังไงไม่รู้แต่ว่าอ่ะ ถ้าเลขมันจะเข้ามันก็เข้า ขอสองแชร์ค่ะสองแชร์ทุกคนขา แบบช่วยเปิดการมองเห็นให้กับเพจหน่อยเพราะว่าเพจอ่ะ ปิดกั้นหนักมากแม่อ่ะเดี๋ยวเจ๊จะให้ ไอ้นี่ก่อน มาขอคนละสองแชร์ได้ไหม ใครแชร์ให้เจ๊นุกนัดขอให้ถูกหวยพรุ่งนี้ ใครแชร์รักตายเลยเพราะว่าเพจอะปิดกั้นหนักมากจริงๆ อ่ะมา ขอคนละสองแชร์ค่ะและพิมพ์ว่าพร้อม ขอหัวใจไร้ว้าวรัวๆจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้า เออหรือว่าฉันดึกเกินไปต่อไปนี้แบบว่าเลขความฝันอาจจะมาอะไรแบบสักสองสามทุ่มไหม เออแต่ติดแบบวันนี้มีหวยลาวไง สักสองทุ่มเนาะคนกำลังกำลังจะยังไม่นอน อามาสวัสดีค่ะสวัสดี สองพัน คนค่ะทุกคนค่ะอันนี้คือเพจจริงๆของเจ๊นุกนะ นะคะฝากทุกคนกดแบบกดติดตามแล้วกดถูกใจเพจไว้ด้วยนะคะ มา หัวใจไร้ว้าวรัวๆจ้ะ ขอคนละสองแชร์ใครแชร์ให้เจ๊นุกนะขอให้พรุ่งนี้เฮงเฮงปังปัง มีโชคมีลาภ งวดนี้เจ๊นุกชอบเลขศูนย์ นะคะ อามาเดี๋ยวให้แคปเลยก็ได้ ไม่รีรอนะคะ <coughs> เจ๊นุกนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ เออ โอเคนะคะ มา ใครไม่ทันก็คือไม่ทันนะก็ย้อนดูไลฟ์สดเอาละกัน แบบช่วยเปิดการมองเห็นให้กับเพจหน่อยเพราะว่าเพจอะ ปิดกั้นหนักมากแม่อ่ะเดี๋ยวเจ๊จะให้ ไอ้นี่ก่อน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะให้ดูใบเขียวเออ ใบเขียวก่อนสามตัวเนี่ยเลขสวยมากเลยนะใบเขียวเนี่ย อ่ะ ชอบเลขไหนตามเลขนั้น เจว่า มีสิทธิ์กลับมาออกเลขแบบ เลขเดิมๆซ้ำๆ อาจจะไม่ใช่งวดที่แล้วหรืองวดก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย วันนี้เจนุกฟันศูนย์นะคะ อัดเก้าศูนย์ <coughs> แล้วก็มีหกศูนย์หกหนึ่งแปดหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เจ็ด สามตัวก็ ลองตามดูนะคะ อ่ะโอเคนะ ชอบเลขไหนตามเลขนั้นนะคะไม่ชอบไม่ต้องตามนะ ศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์สามเนี่ย I love เวอร์ แล้วก็เลขความฝันค่ะ อ่ะ capture ใครแคปเลขความฝันแล้วพิมพ์คำว่า รวย ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารวยมาค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ ใครชอบใครจะตามเลขฝันก็ได้อย่างเดียว ใครจะตามใบเขียวก็ได้นะคะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวย ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยค่ะ แต่กลัวออกสองแปดกลับมาออกอีก ห้า อ่ะทุกคนเจ๊ใครไม่ทันอะไรบอกได้นะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสายด่วนค่ะ สายด่วนสามตัวตรง ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามเจนุกนะคะ ชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ ออกใบเขียวโอเค ศูนย์สามเนี่ยเจก็ อืม ใบเขียวจ้า โอเค ขอให้แม่ๆทุกคนเองปังๆนะคะ สี่หกศูนย์ สี่เก้าศูนย์ หกกับเก้า เจ๊เนี่ยแบบซีเรียสหกกับเก้ามาก ไม่ใช่มาออกเก้าหนึ่ง ซ้ำเด้อ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ แอบกลัวแบบถ้าออกซ้ำทำไงวะทุกคนถ้าออกเก้าหนึ่งเหมือนเดิมอะหนึ่งเก้าเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าฉันฉันไม่ให้อ่ะ เออ นะคะ อ่ะ แล้วเจเนี่ย ก็จะแบบ เพิ่งสร้างพระแม่กาลีมาแต่เจยังไม่อยากโพสต์ ถวายให้กับวัดที่เจไปบวชมา อ่ะโอเคทุกคน ทุกคนไปนอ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 นได้แล้วค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกันสายด่วนตอนสิบโมงครึ่งนะคะ สิบโมงครึ่งเหมือนเดิมเวลาเดิมค่ะใครอยากอยากตามสายด่วนเจนุกก็ตามใครไม่อยากตามใครเริ่มแบบรู้เจนุกไม่แม่นแล้วหรือสายด่วนมันคงไม่มาแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร แต่เจ๊ขอเตือนไว้ว่าอย่าหยุดตามสายด่วน โอเคนะคะแม่ๆทุกคน หลับฝันดีขอให้ตื่นมานะคะ ตื่น มารับทรัพย์กันทุกคนนะคะ พรุ่งนี้นะคะขอให้เป็นวันของทุกๆคน นะคะขอให้ดวงเราหนุนนำกันเด้อแม่ สวัสดีค่ะ